สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะคั่วเซี่ยงไฮ้กับหมู เจค่ะ ใส่น้ำมันลงไป สัก2ช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะ เปิดไฟเลย ใช้ไฟกลาง ค่ะ เราจะใส่ หมูแดงลงไปค่ะ เพื่อนๆจะใส่เป็นไก่หรือว่าโปรตีนเกษตรอะไรอย่างอื่นก็ได้นะคะ หมูแดงเจอันนี้มันจะประมาณ100กรัม ส่วนอันนี้ประมาณ50กรัม แครอทค่ะ ก็มีไข่ไก่ ทำหกซะละ ไข่ไก่2ฟองค่ะ คั่วหมูให้ เซ็ตตัวนิดนึงค่ะ เพื่อนๆจะใช้โปรตีนเกษตร เช่น เป็น หลายๆแบบได้หมดนะคะ ใช้แทนเนื้อสัตว์นะคะ จะเป็นไก่ก็ได้ เป็นหมู เป็น อะไรอย่างนี้ได้หมดค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกัน ก็ใส่ตังไฉ่ลงไป จะตักตังไฉ่ลงไปประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ตังไฉ่ครึ่งช้อนโต๊ะ ใส่พริกไทยลงไปค่ะ ใส่ผ้าใส่น้ำมันงาลงไปนิดหน่อยค่ะ ไม่มีไม่ต้องใส่นะคะ น้ำมันงานิดหนึ่งค่ะ แล้วเราก็จะใส่ไข่ลงไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเขี่ยตรงนี้ไป เอาน้ำมันมาตรงนี้หน่อย ค่ะ จะใส่ไข่ลงไปยีค่ะ ใส่ไข่ลงไปยีค่ะ โอเค จากนั้นเอามาผัดรวมกันค่ะ แล้วเราจะใส่ ซอสปรุงรสนะคะ ปรุงรสฝาเหลืองเจลงไป 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวขอชิมรสนิดนึง แล้วเรายังไม่ได้ใส่เลย รสใช้ได้แล้วค่ะ เราก็จะ เดี๋ยว อันนี้มีไข่ขาวหกอยู่ในนี้ เดี๋ยวพี่สุจะใส่เส้นลงไปค่ะ เส้น100 กรัมนะคะ ถ้าเส้นแห้งเราเอามาคั่วไอ้นี่น้ำก่อนค่ะ เส้นแห้งเอามาแช่น้ำสักพักหนึ่งหรือว่าใครจะซื้อเส้นสดก็ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่สุชิมรสอีกทีหนึ่งค่ะ โอเค ไม่ต้องใส่ผงปรุงรสแล้วค่ะ เราจะคั่วให้มันแห้งๆเลยนะคะ คั่วให้หอมๆค่ะ อย่าลืมพริกไทยเยอะๆ จากนั้นกระเทียมเจียวค่ะ ใส่ลงไป เดี๋ยว ปิดไฟแล้วก็ใส่เนี่ยค่ะพริกแดงจินดาลงไปค่ะ ต้นหอมลงไป แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่สุตักใส่จานให้ชมนะคะ ค่ะ เซี่ยงไฮ้คั่วหมูของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ร้อนๆอร่อยมากค่ะ อร่อยง่ายๆสไตล์พี่สุค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดติดตามกดกระดิ่งให้พี่สุด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ